ความรักที่ผ่านมาโฟร์ ศกลรัตน์ โฟร์ ปล่อยโฮ เล่าเรื่องรักพีคสุดท้าย งงไปหมดทำตัวไม่ถูก เป็นนักร้องนักแสดงที่มากความสามารถอีกคนนึงสำหรับโฟร์ ศกลรัตน์ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะโสดแล้วจ้า ล่าสุดนี้ นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปครั้งแรกในชีวิตโฟร์ ศกลรัตน์ปล่อยโฮ เรื่องความรักกลางรายการ โดยนิกกี้พยายามเค้นถามเรื่องความรักของสาวโฟร์เป็นโสดแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง ถามว่าไปออสเตรเลียมาสองเดือน hurt ใช่หรือเปล่า คนไปเที่ยวเมืองนอกต้อง hurt หรอ หลังกล้อง hurt ปรึกษากับผม ถามว่าทุกวันนี้ชีวิตเศร้าไหม โฟร์เผยว่าไม่เศร้า ทำไมต้องเศร้า เรื่องเศร้าก็มีอยู่สองเรื่อง เรื่องความรักกับเรื่องครอบครัว ก็มีที่ร้องไห้หนัก ที่ครั้งนั้นเข้าใจผิดว่าแม่เป็นมะเร็ง ตอนนี้โสดไม่มีใครมาจีบ สำหรับโฟร์แล้ว ชอบคนที่มีไลฟ์สไตล์ ไม่เที่ยวไม่กิน แล้วก็ไม่สูบบุหรี่กันด้วยค่ะ